พิเศษ เปิดบัญชีกับพาย เอ แปดทับหนึ่ง รับค่าคอมมิชชั่นเรทพิเศษ และบัตรส่วนลดกาแฟพันธุ์ไทย หนึ่งร้อย บาท พร้อมกิจกรรม Company Visit และสัมมนาเฉพาะลูกค้าพาย เอ แปด โทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ห้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หรือแอดไลน์ แอท พี ไอ เอ แปด
อย่าเรียกว่าขู่นะครับ <laughs> คือถ้าถ้าถ้าอย่างนี้ผมมองว่าเป็นสงครามจิตวิทยานะจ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 ะเหมาะสมกว่า
อืม
นะครับคือคือถ้าเราเทียบความเป็นไปได้จริงเนี่ย เอาเอาแค่เปิดแผนที่ดูนะครับเลบานอน อิสราเอลและปาเลสไตน์ทั้งเวสต์แบงก์กาซารวมกันเนี่ย เราดูแผนที่ขนาดทวีปเอเชียก็ได้ไม่ต้องแผนที่โลกเนี่ยเรายังมองไม่เห็นแผนที่พวกเขาเลย
อ๋อ
มันมันเล็กมากแม้แม้จะรวมกันแล้วก็ยังเล็กมากนะครับสเกลเล็กมากแต่ถ้าดูอิหร่านเนี่ยอิหร่านค่อนข้างที่จะมีไซส์ขนาดใหญ่ อันนี้อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงว่าไซส์ใหญ่จะได้เปรียบไม่ใช่นะครับแต่นี่คือคือให้ดูเพื่ออนุมานเปรียบเปรยง่ายๆนะครับว่าการจะทำให้อิหร่านราบเป็นหน้ากองเนี่ย มันลำบากมาก ลำบากมากๆนะครับ เอ่ออาจจะได้ ในลักษณะของการโจมตีเพื่อเพื่อยับยั้งและทำให้อิหร่านเนี่ยทบทวนใหม่เกี่ยวกับนโยบายของตัวเองต่อปาเลสไตน์แล้วก็ตะวันออกกลางในภาพรวม แต่ถึงขั้นที่จะทำให้ราบเป็นหน้ากลองเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าที่จะทำแบบนั้นได้สำเร็จ
ผมมองอย่างนี้มองมองว่าแล้วก็นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าการสื่อสารทางการเมืองของอิสราเอลเนี่ยผมว่าต้องอยู่ในลักษณะอย่างนี้แหละ ถ้าเกิดสื่อสารต่ำกว่านี้ไม่ได้จากการที่อิหร่านนั้นได้โจมตีอย่างหนักในวันที่หนึ่งที่ผ่านมาดังนั้นการสื่อสารทางการเมืองของ อิสราเอลนั้นก็ต้องต้องเป็นการบัฟกันว่าจะต้องเป็นการเกทับว่าเรานั้นรู้แล้วจุดว่าเรานั้นจะโจมตีจุดไหนนะครับ ซึ่งตามนักวิเคราะห์บอกว่าอาจจะเป็น เขาเรียกว่าโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านหรือหน่วยบัญชาการของ ไอ อาร์ ซี จี นะครับหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นสำนัก ผู้นำสูงสุดของของของอิหร่านนะครับ แต่ว่าในตรงนี้หมายถึงว่าถ้าเรามองอิหร่านอีกอิหร่านเขาก็ สามารถที่จะเห็นสิ่งที่เขาโต้ตอบเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่า อิสราเอลนั้น ได้โจมตีเรามาแค่เพียง ครั้งหนึ่งให้ให้เห็นเข้ามาในในแผ่นดินของเราเนี่ยเราจะตอบโต้หนักถึงสิบเท่าคราวนี้หมายถึงว่า
อืม
ถึงที่ที่ข่าวหลุดออกมาหมายถึงมีทั้งหมดสิบเจ็ดจุด ยุทธศาสตร์ที่อิหร่านจะตอบโต้กลับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมีสนามบินคูเรียนด้วยมี ไฮฟาด้วยมีก็เรียกว่าฐานนิวเคลียร์ของอิสราเอลด้วยซึ่งมันเป็นสถานที่ยุทธศาสตร์ของอิสราเอลด้วยซึ่งในตรงนี้มันแลกกันกันอย่างหนักผมว่าในตรงนี้เป็นการสื่อสารทางการเมือง ของอิสราเอลมากกว่าซึ่งไม่สามารถที่จะสื่อสารได้ต่ำกว่านี้แล้วจะต้องสื่อสาร
อืม
ในลักษณะที่เป็นอย่างนี้เพื่อต้องการให้ให้คงสภาพของความ ความความเข้มแข็งของตัวเองในสายตาของ ชาวโลกให้ให้ดำรงอยู่แค่นั้นเองครับผม
เขาบอกว่าเขาจะไม่โจมตีนะฮะตัวคลังน้ำมันแล้วก็ตัวนิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ยอันนี้เชื่อได้ไหมครับอาจารย์
ผมว่าไม่ค่อยจะเชื่อพวกนี้เขาเจรจาอย่างก็หลอกอย่างไอตอนที่จะไปสังหารท่านนัสรุลอฮ์นี่ก็ปล่อยข่าวออกมาว่ายินดีจะเจรจาหยุดยิง
อืม
เขาก็เลยมีการประชุมกัน พอที่นี่ไปประชุมเนี่ยก็เลยไปถล่มสังหารเขาถึงเป็นถึงเกือบจะเต็มคณะเพราะว่าเขาไปประชุมกันเนื่องจากว่าจะต้องเจรจากับอิสราเอลว่าเรื่องการหยุดยิง ซึ่งก็เป็นการปล่อยข่าวหลอกอันนี้ก็เหมือนกันก็อาจจะปล่อยข่าวหลอกว่าจะไม่โจมตีนิวเคลียร์จะไม่โจมตีแหล่งน้ำมันแต่จะโจมตีศูนย์การทหารของของอิหร่าน ซึ่งซึ่งเชื่อไม่ได้หรอกครับอิหร่านก็ต้องระมัดระวังไอ้ผมเนี่ย เกรงว่าเขาจะใช้วิธีเข้าไปก่อวินาศกรรมเลยครับคือจะเรียกอะไรก่อการร้าย
อืม
ใช้หนอนบ่อนไส้ข้างในแล้วก็ไปโจมตีสถานที่สำคัญหรือว่าไปโจมตีบุคคลสำคัญอย่างที่ทำอยู่เป็นประจำนะ ผมเกรงว่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่ามากกว่าการโจมตีซึ่งซึ่งหน้าอย่างที่อิสราเอลประกาศ
แต่จนแล้วจนรอดตอนนี้ทางฝั่งของอิสราเอลก็ยังไม่ได้เปิดฉากโต้กลับทางฝั่งของอิหร่านสักทีเลยนะครับจากรอบล่าสุดที่ดูเหมือนจะตึงเครียดแบบสุดๆเลยอะครับ
คือต่างคนต่างก็จะเรียกอะไรทำสงครามจิตวิทยาเนาะเพราะก่อนหน้านี้ตอนที่ อิสราเอลไปลอบสังหารท่านอิสมาเอลฮานิเยห์ซึ่งเป็น ผู้นำของฮามาสน่ะอิหร่านประกาศจะเอาคืนนะนะจะตอบโต้เพราะไปละเมิดอำนาจอธิปไตยไปสังหารคนที่เป็นแขกรับเชิญถึงในประเทศเขา แต่ว่าอิหร่านก็รอท่าทีอยู่นานจนกระทั่งเกิดความตึงเครียดในอิสราเอลนะ ว่าเมื่อไหร่จะโจมตีสักทีแล้วจะป้องกันได้หรือไม่ได้อย่างไร แล้วอยู่มาวันดีคืนดีวันที่หนึ่งตุลา อิหร่านก็ตัดสินใจโจมตีคืออันนั้นก็เกิดขึ้นหลังจากที่ อิสราเอลไปสังหารท่านเลขาธิการของของฮิซบุลลอฮ์ คือท่านฮัสซันนัสรุลลอฮ์นั่นเองนะครับเพื่อก็ก็เลยเลยสั่งโจมตีแบบกระทันหันโดยโดยอิสราเอลก็ไม่ทัน ตั้งตัวเท่าไหร่แต่ว่า ก็เตรียมตัวกันมานานเพราะอิหร่านบอกจะโจมตีครั้งนี้ก็เหมือนกันอิสราเอลก็อาจจะเอาคืนคือสร้างความตึงเครียดไว้ก่อนว่าจะโจมตีแต่ยังไม่บอกเมื่อไหร่อย่างไร นะครับแต่ผมคิดว่า อีกไม่นานนะคงคงมีปฏิกิริยาจากอิสราเอลเพราะเขาปล่อยอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันเสียหน้า ใช่ไหมแต่อันที่จริงแล้วเนี่ย อิสราเอลเนี่ยเราเป็นฝ่ายไปไปโจมตีอิหร่านเขาก่อนนะครับโดยไปเช่นไปถล่มสถานกงสุลเขาในซีเรียส่งคนไปฆ่าท่านฮานีเยะในในเตหะรานเขาถึงได้ตอบโต้นะครับทีนี้ถ้ายังตอบโต้ไปอย่างนี้มันจะสิ้นสุดตรงไหนนี่ผมก็ยังมองไม่ออก แล้วก็ก็ท่านท่าน เมอร์เมอร์ professor เมอร์ไซเมอร์ก็ยังยังตั้งข้อสังเกตว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ขึ้นไปเนี่ยมันจะยกระดับชั้นเป็นการทำสงครามนิวเคลียร์หรือไม่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลใจอยู่เหมือนกันครับ